พี่ต้องตาน้องต้องใจ คนหมวกขาวครับ คือพี่ต้องตา ส่วนคนหมวกสีชมพูนอนอยู่ นั้นพี่ต้องใจ พี่สาวมาเฝ้าน้องสาวเขา เอ <laughs> พี่สาว มาเฝ้าน้องสาว เฝ้าน้องสาว <laughs> มาเฝ้าหรือมาร้องให้ฟังไม่รู้ <laughs> พี่สาวพี่ต้องตา เฮ้ เดี๋ยวก็จะได้ออกแล้ว ฉีดยาฆ่าเชื้อ เจ็ดวันเหลืออีกสองวัน พี่ต้องตา พาน้องกลับบ้านนะ จุ๊บจุ๊บ เฮ้ พาพี่ต้องตา เฮ้ พี่ต้องตาขี้อีกแล้ว <laughs> พี่ต้องตา พี่ต้องตาขี้อีกแล้ว <laughs> ขี้ดังพุดเลย <laughs> พี่ต้องตั้งใจ เฮ้ เฮ้ น้องตั้งใจร้องแล้ว น้องตั้งใจ